น้ำตัวหน่อยชื่อ
ลาบูบูครับ
ค่ายอะไร
กันตังเคครับ
กัปตันเคนนะ
ครับ
วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสิบสองกว่าครับ
อ่า ก็มาชั่งเป็นไงผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านเลย น้ำหนักนี้ได้คุมมากี่โล
ไม่ได้ครูครับ
ปล่อยๆเลยอ่า
ปล่อยปล่อยครับ
ปกติเราชกเวทเท่าไหร่
ร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่นะ วันนี้ก็กินอิ่มนอนหลับเลย
ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่
กันตังเคครับ
กัปตันเคนนะมีคู่ว่ามุซ้อมใครบ้างที่นู่นเนี่ย
ครับ มีเพชรนิมกวางแล้วก็เหรียญเพชร
ครับ อืม
แล้วก็ เยยี่นอง
อืมก็มีหลายคนอยู่นะ
หลายคนอยู่ครับอ่า
เก็บตัวมากี่วัน ไฟล์นี้ซ้อมกี่วัน
สามวัน
เออเราซ้อมมาอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อ่า แล้วเราเคยเจอกับสมิงเหล็กไหม
เคยเจอครับ
เคยเจอนานหรือยัง
ครับ ยังไม่ถึงปีครับ
เออ ก็คือจำยังจำได้อยู่
ครับ
เป็นไงวันนั้นผลงาน
ก็โอเคอยู่ครับ
ชนะไหม
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนเขามา วันนั้นชกกี่ยก
สามยกครับ
สามยกนะแต่พรุ่งนี้ห้ายก
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดีชกห้ายกเนี่ย
<laughs>
บูเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยครับ
เหมือนเดิมนะ ล่าสุดชกไว้ที่ไหน
โชว์ราชดำเนินครับ
อ่า เป็นไงวันนั้น
ชนะน้องครับ
เออ น็อกใครมา คนไทยหรือว่าต่างชาติ
คนไทยครับ
คนไทยเลย วันนั้นได้ชั่งไหมที่ราชดำเนินเนี่ย
ชั่งน้ำหนักอะ
เออ ได้ชั่งไหม
ไอ้ช่างครับ
เออ ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ต่อยตอนนั้นร้อยร้อยสิบสาม
เออ ปล่อยใหญ่นี้ไม่กลัว
ไม่กลัวครับไม่ไม่เคยกลัวใครแล้ว
อ่า โอเค อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ยี่สิบเก้ากว่าแล้วครับ
ครับ เราคนจากประเทศ
เยอะมากครับ
เมียนมานะไปปล่อยกี่กิโล
ครับ ปล่อยปล่อยห้าสอง
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยอะไรสไตล์
มวยบัวครับ
มวยบูนะถนัดซ้ายหรือขวา
ครับ หนักได้หมดครับซ้ายขวา
เออ เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
เออ
อ่ะ
ร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบแปด
จำไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ไม่เคยไม่เคย ตัวครับ
ไม่เคยไม่เคยวัดเนาะโอเค
ครับ
ประมาณร้อยหกสิบ เราชกมวยทั้งหมดมากี่ไฟต์แล้ว
สิบเจ็ดแล้วครับ
อ่า ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับ กดติดตามให้หน่อยครับ
ครับผม
อ่า
จากคะแนนหรือน็อกดีพรุ่งนี้
ยังไม่รู้ครับอ่า
โอเคแต่
ว่ากันที่โบเวทีดีก่อน
เออโอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าน้องต้นนะครับ ชื่อ
ชื่อสมิงเหล็ก เกียรติพนมชัยครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ชั่งพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ครับ
เป็นไง เมื่อกี้มาชั่งผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านเลย สบายสบายเลย
สบายครับ
ปกติเราชกเวทเท่าไหร่
เวทก็ห้าสิบสองโลครับร้อยสิบสี่ประมาณนั้นครับ
อืม แล้วให้ร้อยสิบสี่นี่คุมมากี่โล
คุมสองโลครับสองโลกว่าๆซ้อมอยู่ค่ายลูกสวนครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ไหนตอนนี้ เอามาอยู่นี่ได้กี่ไฟต์แล้ว
ก็ หลายสิบกว่าไฟต์ครับ
สิบกว่าไฟต์แล้วนะแล้วได้เชือกเคลื่อนไหวที่ไหนบ้างช่วงหลังเนี้ย
ใช่ครับครับผม ก็เอ่อเมื่อไฟต์หลังก็ไปชกราชราชดำเนินน็อกน็อกเอาท์มาครับ
อืม กี่ยกวันนั้น
อ่าก็จบได้ยกสองครับ
ก็คืออ่ะจริงๆอะขึ้นไว้กี่ยก
ขึ้นไปสามสามยกครับ
แต่เราจบแค่ยกสอง
ครับ
วันนั้นเป็นไงผลงาน
งานก็ชนะน็อก
เออ ไปน็อก
น็อก
ใครมาจำได้ไหม
น็อกฝรั่งครับ
เอาน็อกฝรั่งมาเออ
ใช่ครับ
แล้วเราได้มาชกห้ายกนี่นานยัง
ก็ยังครับ นี่ไฟต์แรกครับ ห้ายกใช่ครับ
นี่ไฟต์แรกในแบบห้ายกเลยเหรอ
ใช่ครับ ได้ออกทีวีครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเหมือนกันด้วย
ใช่ครับ
กลางวันครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ กลางวัน <chuckles> ไปชก
<laughs> โอ้โห แล้วยังไงเราการเตรียมตัว
อ่า
อยู่ลูกสวนมีการปรับยังไงบ้าง
ก็เต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เตรียมพร้อมครับซ้อมอยู่เดือนกว่าๆ
อืมครับผม เดือนกว่าๆเลยนะคู่
ใช่ครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมที่นู่นมีใครช่วยบ้าง
ก็อาจารย์ตั้มครับ แล้วก็มีพวกอาจารย์อยู่ในค่ายเนี่ยครับ อืมช่วยมาซ้อมนะครับ
อืม ก็ช่วยกันอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เราเก็บตัวมาเป็นเดือนเลย
ครับผม
อ่ะ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
เจอกับลาบูบูครับ
เออ ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ก็เคยแพ้เขามาแล้วครับ
เอาเหรอเจอแพ้แพ้กันนานหรือยัง
ใช่ครับ นานแล้วครับก็ตั้งแต่ชกมาแรกๆครับผม
นานเหรอ
ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นมวยมากครับ
อ๋อ ยังใหม่ๆเลยไปแพ้เขาที่ไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ ยังใหม่ๆ แพ้เขาท้าน้ำนนท์ครับ
อ๋อ
อืม
แล้วในวันนั้นเนี่ยเราดูแล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็เขาน่า น่าจะมีหมัดครับ ส่วนใหญ่ก็มีหมัดครับ
อืม
ก็มีหมัด มีหมัดอย่างเดียว
แล้วเรา คิดว่าเราจัดการเขายังไงดีพรุ่งนี้
ก็จะใช้ศอกเยอะๆครับ อ่า ถ้าเข้ามาก็ใช้ศอก
อืม
ใช้เข่าเยอะครับ
ก็คือเขาก็มีลูกเปิดหน้าเปิดตาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถ้าบวกแม่นๆก็พลิกได้
พลิกได้ครับ
เออ แล้ววันนั้นเราแพ้นี่เรารู้ไหมว่าเราแพ้เพราะอะไรเนี่ย
ก็แพ้ก็ ก็มันมวยบู๊ครับก็ใช่มันเหนื่อยครับ
อ่า
ล้าก็แพ้คะแนนไปครับ
เออ แพ้คะแนน วันนั้นชกกี่ยกกับเขาเนี่ย
ก็สามยกครับ
แค่สามยก
ใช่ครับ
แต่เรายังไงรู้ยังรู้เลยว่าแรงไม่ถึง
แรงไม่ถึงครับ
เออ
ปล้ำเขาไม่ได้ครับ
แล้วห้ายกอะยังไงดี
อ่าห้ายก ก็ ก็ชก ชกตามอาจารย์เขาบอกครับก็ไม่
เอา
ไม่ต้องรีบครับ
โอเค
ครับ
อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่ ยี่สิบสองแล้วครับปีนี้ครับ
ครับ คนจังหวัด
ก็คนมอญครับ คนคน
อ๋อคุณ
คนมอญ คน ใช่ครับ คนมอญที่มาครับ
คุณ คุณมอญนะ
ใช่ครับ
เราเกิดที่ประเทศไหน
ก็เกิดพม่าครับเกิดที่พม่า
เกิดเกิดเมียนมาเลย
ใช่ครับ
มาอยู่ไทยตั้งนานหรือยัง
แปดเก้าปีแล้วครับ
แปดเก้าปี ก็คือตั้งแต่เด็กเลย
ครับผมมาอายุ
เอา
อายุสิบสี่ครับ
อ่า เราปล่อยประมาณกี่โล
ก็ไปปล่อยก็ห้าสี่ห้าห้าประมาณนั้นครับครับผม
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ก็มวยหมัดบ้างครับ
อืม
ศอก มวยหมัดมวยศอก
ก็ไปบู๊เหมือนเขาเลยเนาะ
ครับผม
เออเราสูง
ก็ใช้ใช้ทุกอย่างครับ ใช้ได้
สูงร้อยเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบ
เราชกมวยมากี่ไฟต์แล้วนี่ทั้งหมด
ทั้งหมดก็สิบกว่าไฟต์ครับ
อืม ฝากน้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับผม อ่า พรุ่งนี้ก็ฝากกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าผมจะเอาชนะแน่นอนครับ
อืม ครับผม
ครับผม
โอเค เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ